วันนี้ผมก็เลยจะมารีวิว full team LN บวก5ให้ดูครับ เจนันเกมมิ่งรับซื้อขาย ID FIFA M ล้วนรับดึงนักเตะรับฝากขายราคาไม่แพงปลอดภัยแถมยังมีรับเติมเกม FIFA Mobile ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ครับเราจะมารีวิว full team ปีใหม่ล่าสุดเลยครับ Legendary Number หรือว่า PLN ที่ทุกคนเรียกว่าปีเลิฟนันเดี๋ยวกูชกใครแม่งคอมเมนต์มานะปีเลิฟนันน่ะน้องชายครับ PLN นะครับต้องบอกว่า PLN เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรมันคือความหมายคือ Legendary Number ก็คือเหมือนแบบ จริงๆแล้วแปลตรงตัวมันเหมือนแบบ Legendary แบบตำนานเบอร์ตำนานอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็คือเหมือนแบบเป็นนักเตะตำนานเหรอเนาะที่แบบถูกกว่าราคาของการ์ด icon นะครับก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนนักเตะตำนานในราคาย่อมเยาที่ทุกคนจับต้องถึงนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมารีวิว full team LN บวก5ให้ดูครับซึ่งก็ขอขอบคุณ ID จากน้องโอ๊ตผู้กำกับของพี่ด้วยนะครับน้องชายนี่ครับทุกคนมูลค่าทีมเอาจริงอ่ะผมบอกเลยไม่เยอะนะ คือถ้าเกิดคนอยากทำ full team ตำนานแบบเนี้ยไม่ต้องถึง icon อ่ะแล้วเป็นบวก5มี1ล้านล้านแบบเนี้ยคือทำได้เลยครับน้องน้อยน้องชายสำรองพร้อมตัวจริงตัวจริงพร้อมสำรองครับ น้องรักในมูลค่าแค่1ล้านล้านผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเป็นแต่ก่อนอ่ะ น้องๆอยากเล่น full ตำนานใช่ป่ะแล้วจะเป็นบวก5ด้วยผมบอกเลยว่าเผลอๆ10ล้านล้านก็ยังไม่พอทุกวันนี้ครับมันมีตำนานในราคาย่อมเยาให้เราได้จับถึงแล้วก็คือ PLN นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับทุกคนว่าทีมอ่ะมันจะเป็นยังไงและจะเล่นจริงเป็นยังไงต้องบอกก่อนว่า PLN เนี่ย FP ค่อนข้างเยอะเนาะผมบอกเลยว่าเหยียบ icon เลยแต่ว่าพลังมันจริงๆก็ใกล้ๆเคียงกับ icon นะเอาจริงแล้วที่เปรียบเทียบอย่างตัวแรกเลยครับเชฟเชนโก้ครับทุกคนตัวนี้ผมบอกเลยเชฟเชนโก้ตอนนี้เป็นกระแสมากเป็นเหมือน meta ใหม่ๆเลยเนาะที่ทุกคนแบบค่อนข้างนิยมในการเล่นแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันสองเท้าวิ่งเร็วรูปร่างไม่แย่นะครับแต่ FP ถึง 26 พลังรวม 122 ครับทุกคนนี่ครับทุกคนราคาสนนอยู่ที่ 180,000นะครับในตอนนี้นะครับนี่ครับทุกคนดูพลังวิ่งนะความเร็ว 126 speed ต้น 126 แล้วก็มี speed dribbler ผมบอกเลยว่าวิ่งโคตรเร็วจรวดอะน้องชายนะครับแล้วก็จบสกอร์เนี่ยค่อนข้างดีครับ 128 เนี่ยเห็นไหมอันนี้แล้วเลี้ยงบอลไปโอ้โหผมบอกเลยว่าเชฟเชนโก้เนี่ยเป็นตัวที่แบบ เอาจริงนะถ้าเกิดวันดีคืนดีเชฟเชนโก้ LH บวก LN บวก8หลุดมาเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรโคตรโคตร top ของเซิร์ฟเลยเพราะว่าเป็นตัว2เท้ารูปร่างดีเลี้ยงบอลดีวิ่งเร็วยิงได้โอ้โหใครๆก็สนใจอ่ะนะครับต่อไปครับซีนาดินซีดานครับซีนาดินซีดานโอ้โห FP เยอะมากทุกคน FP 27ครับซีนาดินซีดาน LN ครับนี่ครับพลังแฝงก็ผมบอกเลยพลังแฝงก็คือเท่า icon นะครับแต่ว่าพลังเนี่ยพลังจริงๆแล้วมันยังไม่เท่า icon นะเท่าที่ผมจำได้ icon พลัง112นะครับพลัง112เนาะ icon แล้วแต่ว่า FP เนี่ยน่าจะเท่ากันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ FP คิดว่าเท่ากันครับแล้วก็ LN เนี่ยมันเหมือนพลังเริ่มต้นที่109นะครับ109ก็พลังน้อยกว่า3เนาะแต่ว่าพลังข้างในเนี่ยผมคิดว่าไม่ต่างกันมากนะครับสำหรับซีดานแต่ว่าด้วยทีมนี้มันทำเป็น full LN เนาะมันก็เลยไม่ซื้อ icon คงคอนเซ็ปต์ว่าเป็น LN เนาะแล้วก็ที่สำคัญคือ LN น่าจะตีบวก5ได้ง่ายกว่า icon ในราคาที่ถูกกว่า นะครับต่อไปครับ UCBO ครับโหพลัง ดีมากครับเริ่มต้น109เช่นกันในบวก1นะครับ FP 26ครับเนี่ยพลังแฝงก็เหมือน icon เนาะนะครับมี speed dribbler ด้วยความเร็วเนี่ยทุกคนดูดิเอาไปเทียบกับเนี่ยผมเอาไปเทียบกับ icon ให้ดูเลยผมบอกเลยว่าพลังแม่งเหยียบ icon เลยเว้ยผมเทียบแบบเนี่ยบวก1เนี่ย โอ๊ะ มันก็ไม่ได้เหยียบอะใกล้ๆ ก็นิดนึงครับ <laughs> ก็นิดนึงครับแต่พลังแฝงดีกว่านะเนี่ยพลังแฝงมันมีออกเทคนิค dribbler เข้ามาด้วยครับก็ สำหรับผมนะพลังมันก็น้อยกว่า1กว่า2นะในทุก stat นะครับแต่ก็ถามว่าเล่นได้ไหมผมมองว่าเล่นได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันอ่ะเจ้ายูเซ icon บวก5อย่างเงี้ยผมมองว่ามันก็ตอนนี้น่าซื้อมา 3-4 แสนได้ไหมนะครับแต่ว่ายูเซบิโอ icon ตอนเนี้ย 30,000แต่ผมมองว่าน่าจะไม่มีคนขายอาจจะต้องตีเองถ้าเกิดตีเองอ่ะ109เอามาตีบวก5เองผมคิดว่าน่าจะหมดประมาณเหยียบแสนละกันถ้าเกิดตีไม่แตกอะเนาะอาจจะ 5-6 หมื่น 70,000ประมาณนี้ครับแต่ถ้าเกิดตีแตกก็ตามนั้นครับทุกคนหลุยฟิโก้ครับ พลังเท่ากันเนาะ 24,000ครับแต่ว่าจริงๆแล้วราคามันน่าจะขึ้นนะเพราะ109บวก5พวกนี้ต้องตีเองหมดยังไม่มีขายในตลาดนะครับหลุยฟิโก้ FP 25ครับก็หลุยฟิโก้อย่างที่ทุกคนรู้นะเด่นๆเลยความเร็วครับแล้วมี speed dribbler เข้าไปอีกนะครับมี finesse shot มี long shot ผมบอกเลยปีนี้นี่ยิงไกลสะเดานะครับจบสกอร์สะเดาเลยแล้วกันครับพูดอย่างนี้ลุดกุลิตครับ FP 27คือ FP นี่คือแบบผมมองว่าเหยียบ icon ไปแล้วนะลุดกุลิต FP 27เนี่ยเพราะว่า icon FP 28นะครับ icon FP 8สนนพลังอยู่ที่111หรือว่า111นะครับแต่นี่พลัง FP 27นะครับ พลังก็ลดหลั่นมานิดหน่อยครับทุกคนแต่ว่ามันก็คงจะถูกกว่าเยอะเนาะเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะกุลิตในตลาดนี่หลักแสนอะ ผมจำได้มันเคยขึ้นไป 2-3 แสน 4 แสนด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าพลังกุลิตทุกคนรู้เนาะแม่งเล่นได้ทุกตำแหน่งอะดูดิแดงหมดเลยแค่บวก5นะปาร์คจีซุงครับอันนี้เอาบังคับมาเล่นกลางลำนะครับปาร์คจีซุงอ๋อ 8,000 แต่จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่ 8,000 หรอกทุกคนต้องตีเอง นะครับ2เท้าปาร์คจีซุงนี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองสารพัดประโยชน์เหมือนกุลิตเลยนะเล่นหน้าได้ปีกได้กลางได้กลางลุกได้กลางรับได้นะครับทุกคน อันนี้แบ็คลด FP เนาะบวก10อันนี้ไม่ต้องไปสนใจ เนมันย่าวิดิชครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่แบบค่อนข้างแน่นนะคือวีดิชอะปีอื่นๆอะผมบอกเลยว่าความเร็วแม่งเต่ากว่านี้เยอะแล้วแต่ว่ามันแน่นนะตัวใหญ่เบียดแน่นครับแต่พอดูปีนี้ความเร็วขนาดนี้ผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวที่แบบคนไม่มีงบซื้อบวก8แพงๆผมว่ามาเล่นบวก5ตัววีดิชแบบนี้ได้นะครับทุกคนราคาก็ยังไม่ขึ้นเนาะไลกาเช่นกันครับไลกาจริงก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยมีความเร็วแต่ว่าใหญ่เหมือนวีดิชครับแต่ว่าปีนี้ครับพลังเห็นไหมความเร็วเกือบ120 speed ต้น113นะครับทุกคนแล้วก็เนี่ยครับ พลังเกมรับคือเข้าปะทะคือแบบชนควายตายอ่ะ อันนี้ครับโยคิมเมเล่นะครับบวก10ไม่ต้องไปสนใจครับตัวลด FP ครับนิกโป๊บวก8ครับต่อไปครับเทียรี่องลีผมไปเร็วๆแล้วกันเทียรี่องลี LN ครับน้องชายนี่โอ้โห มี long shot นะปีนี้นะผมจำได้ใช่มี long shot ครับเฟอร์นันโดตอเรสครับนี่ speed dribble กับ finesse shot เหมือนเดิมครับตอเรส LN เอโต้ LN อันนี้ไม่บวก5เนาะบัลลักเน็ตเวทครับเอเซียนมาลดีนี่นะครับทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเน้นๆที่ตัวจริงตัวสำรองก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วนะครับว่าการเล่นปี LN จะเป็นยังไงแผนแท็กติกผมใช้ประมาณนี้นะครับทุกคนลองดูไปดูไฮไลท์ครับผม ลุดกุลิตครับปาร์คจีซุง นี่ครับหลุยฟิโก้เร็วนะทุกคนดูหลุยฟิโก้ดิ มันเนี่ยทีเด็ดของมันเลยคือความเร็วทุกคนเนี่ยมี speed dribble หายเลยเห็นไหมทุกคนไม่ทัน <laughs> ไม่ทันครับซีดานเรียบร้อยเข้าฮอตครับ อย่างที่ผมบอกเนาะหลุยฟิโก้แม่งมีทีเด็ดที่ความเร็วและปีนี้พลังแฝงแม่งค่อนข้างพร้อมครับหลุยฟิโก้ LN ปีนี้ก็คือ speed dribble long shot finesse shot ก็คือลูกยิงไกลลูกบักอะที่เขาเรียกกันอะสะเดาแน่นอนอะทุกคนความเร็วขนาดนี้ยิงคมขนาดนี้ อ้าวซีนาดินซีดาน เชฟเชนโก้ไปอีกทีนึงเชฟเชนโก้ยิงซ้ายดูดิยิงซ้ายดูดิเชฟเชนโก้ครับได้2เท้าครับคือที่ทุกคนอะเห็นแบบโกมันเป็นประมาณเนี้ยเขาเรียกว่าล้มช้าๆใช่ไหมมันคือลูกยิง low driven shot นะหรือว่าเขาเรียกว่า low shot อะไรประมาณเนี้ยก็คือการกดยิง2ทีนะครับและด้วยความที่แบบเชฟเชนโก้แม่งถนัด2เท้าอ่ะแม่งก็เลยดูเหมือนคมอ่ะทุกคนโกแบบเหมือนหนีบอลประมาณนั้นฮะทุกคน ปาร์กีซุง ยังได้อยู่ครับปาร์กีซุงเชฟเชนโก้ไปแล้วโอ้โหทุกคน ปาดเรียบร้อยครับ เร็วมากครับเร็วมากยิ่งใช้แบบเชฟเชนโก้อ่ะคู่กับพลังแฝง first touch ใช่ไหมที่ทุกคนรู้จักกันเนาะก็คือแตะบอลแล้วไปเร็วอ่ะแบบที่ผมทำอ่ะนะครับเนี่ยครับทุกคนดู first touch ปุ๊บหายเลยถ้าเกิดกดติดอ่ะแล้วแบบประกบตัวไม่ดีอ่ะแม่งวิ่งตามไม่ทันแน่นอนครับทุกคนเพราะว่าตัวเชฟเชนโก้แม่งมีความเร็วอยู่แล้วด้วย2เท้าอีกต่างหากเข้าซ้ายเข้าขวาน่ากลัวหมด ไปครับแบ็คบวก10ยูเซ่ first touch ครับโอ้ยูเซ่ส่งกลับแบ็ค แบ็คส่งกลับปาร์กีซุงปาร์กีซุงกุลิต โยคิมเมเล่มาเล่ ลูกกุลิตลูกบักครับทุกคนโอ้โห หมดจดว่ะ คือแม่งจังหวะการยิงไกลหรือยิงมุมบักอะไม่ต่างกับ icon หรือว่า CAP บวก8เลยนะการวางเท้าหรือว่าความแรงของลูกอะทุกคนดูดิไม่ได้ดูครับไม่เป็นไรย้อนเอาเองแล้วกันนะคือผมบอกเลยว่าลูกแม่งพุ่งมาก เนี่ยผมบอกเลย LN บวก5 full นี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่แบบสู้ได้ทุกทีมอะ ไปครับ สวนกลับ เน็ตเวท นี่ครับตัวที่เอาลงมาแทนเชฟเชงตัวที่เอาลงมาแทนเชฟเชงแต่เร็วเหมือนกัน ลงแทนเชฟเชงแต่เร็วเหมือนกันแล้วเบียดดีด้วย ลงแทนเชฟเชง ลงแทนเชฟเชงซ้ำไปเลยครับทุกคนเฟอร์นันโดตอเรสครับลงแทนเชฟเชงผมสำหรับผมนะถ้าที่ผมสัมผัสนะเชฟเชงแม่งเหนือกว่าว่ะจากการสัมผัสเพย์แรกๆนะที่เล่นเชฟเชงกับตอเรสอ่ะเชฟเชงดูดีกว่าครับสองเท้าด้วยแล้วก็ ความเร็วผมดูแล้วเชฟเชงแม่งดูจะดีกว่า เยอะเหมือนกันนะแต่ก็ต้องลองดูอีกนิดนึงครับทุกคนอ่ะ เฟอร์นันโด อุ้ยแม่งจะเสียบกูซีนาดีนยังไง เซียดีนเอ้าที่มึงเสียบอย่างนี้เลยเหรอ ซีนาดีนตอเรสโอ้โหซ้ายก็คมนะ ตอเรสอย่างที่ทุกคนรู้เนาะจุดเด่นมันก็คือยิงคมแหละผมมองว่าสิ่งที่ตอเรส ตอนนี้ความเร็วอะความเร็วผมว่าเชฟเชงดีกว่าแต่สิ่งที่ตอเรสมันมีมันอาจจะเป็นแบบลูกยิงอาจจะคมกว่าหรือเปล่าเท่าที่สัมผัสนะเพราะว่าเชฟเชงผมเล่นอ่ะมันมีบางจังหวะแบบแม่งยิงแบบพลาดง่ายๆอะไรเงี้ยครับทุกคน ไปครับปาร์คกีซุง ซีนาดีนซีดาน ยูเซ แต่ยูเซนี่คือของจริงทุกคน ก็คือเหมือน icon เลยความเก่งแม่งเหมือน icon เลยทุกคน ซีนาดีนซีดานหลอกหนึ่งทีแล้วก็กลับหลังแล้วก็ตอเรสแฮตทริกไปเรียบร้อยครับทุกคน เล่นง่ายๆนะแต่ตอเรสเท่าที่ดู AI มันหาช่องดีว่ะ ตอเรสมันมีความที่แบบ เห็นปะจังหวะอย่างเงี้ยที่ตอเรสแบบเดินออกมาเอาบอลเองเงี้ยเขาเรียกว่าเดินหนีตัวประกบเองอ่ะเหมือน AI มันเดินหนีให้เราเองอะไรเงี้ยเราก็แค่ส่งไปง่ายๆอะไรเงี้ยครับทุกคนAI มันดูฉลาดอยู่นิดนึง อ้าวตัดบอลได้แล้วครับตอเรส ส่งซีนาดีนยังไงซีนาดีนปั่นอะไรอ่ะ ไปครับยูเซ ซีนาดีน ตอเรส รุดกุลครับรุดกุล ปาร์คจีครับ เน็ตเวทไปแล้วครับเน็ตเวทไปแล้วครับเน็ตเวทโอ้โหเน็ตเวท โอ้โหเป็นอีกหนึ่งตัว meta นะเน็ตเวททุกคนดูดิเย็ดแค่เลี้ยง <laughs> เลี้ยงง่ายๆครับทุกคนแล้วก็พุ่งล้มไปเลยครับเน็ตเวท ผมบอกเลยเน็ตเวทเป็นอีกหนึ่งตัว meta ที่แบบ LN แม่งก็คือน้อง icon อะทุกคนผมพูดแค่นี้แล้วกัน มันคือน้องๆ icon เลยครับ คือเก่งทุกตัวเอาผมพูดแค่นี้ LN อะ เล่นได้ทุกตัวครับยิงขวาร้าย ซีนาดีนซีดานครับทุกคน ไอหัวไข่ดาว ไม่ได้บูลลี่นะฉายาเขาน้อง ซีดาน ไปครับยูเซ่ first touch ยูเซ่ first touch ยูเซ่ first touch skill หนีไม่รอดครับฟาว ยูเซ่มาบอล ส่งกลับ มาเล่ส่งเน็ตเวทเกือบได้เน็ตเวทยังได้อยู่ซีดาน คล้องกลับมาซีดานยัดเข้าไปเลยเน็ตเวทเรียบร้อยครับแปรนิ่มๆครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะมันช่วยหาช่องกันดีเว้ย LN อ่ะ AI มันไม่โง่เลยเว้ย PLN AI ไม่เหมือนตำนานอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นนะแต่ว่าเป็นตำนานที่เวอร์ชันพลังน้อยลงมานิดนึงฮะ โอเคครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากได้ดูไฮไลท์ปี Full LN ไปแล้วสำหรับผมนะผมบอกเลยแม่งคือน้องๆ icon อ่ะ มันคือน้อง icon เลยเว้ยทุกคนแม่งเก่งเหมือน icon เลยแล้วแต่ละตัวค่อนข้างดีมาก นะครับเล่นได้ง่ายอ่ะเล่นง่ายอ่ะเพราะว่าพลังมันเยอะทุกคนแล้วบวก5ในราคาที่แบบบางตัวก็ไม่แพงเนาะเพราะพลังมันเริ่มต้น109นะครับหรือว่าบางตัวก็108อะไรเงี้ยผมบอกเลยถ้าเกิดผมเลือกตัวหนึ่งนะถ้าเกิดทุกคนบอกเฮ้ยพี่ผมไม่อยากทำ full LN อ่ะและอยากมีนักเตะ LN สักตัวหนึ่งก็ผมเลือกเลยนะผมบอกเลย ยูเซดีมากจริงๆแม่งคือ icon ชัดๆมันคือ ยูเซ icon แบบ ในเวอร์ชั่นแบบอ่อนลงมานิดนึงอ่ะทุกคนผมบอกเลยว่าเก่งมากยูเซเนี่ยเลือกใช้ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวอื่นๆอ่ะอย่างที่ทุกคนรู้เนาะตอนนี้เชฟเชนโก้มันก็ค่อนข้างเป็นกระแสนะสำหรับผมก็รู้สึกมันก็ดีนะมันก็วิ่งเร็วมากๆนะแล้วก็ยิงได้ด้วยในการยิง2เท้านะเท้าซ้ายก็ไม่กากเลยดีด้วยเนี่ยทุกคนก็ ลองดูกันนะครับแล้วก็ลองดูว่าจะเอาตัวไหนไปเล่นหรือว่าจะซื้อตัวไหนไปลองดูนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมกันครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่เยอะๆครับทุกคนไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวหาทีมเดี๋ยวเอาครั้งหน้าเอาไอดีหลักมารีวิวทุกคน FP 225ไปแล้ว